เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางอภิพันธ์เจริญอนุสรณ์ผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเภสัชกรอภิสิทธิ์ฉัตรธนานนท์ประธานมูลนิธิคุณแม่คุณภาพนำนายประพันธ์ปุษยไพบูลย์นายกสมาคมศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยและผู้แทนศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดโครงการ บี ซี ซี ครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ปีร่วมใจช่วยเหลือสังคมต้านภัยโควิดสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล นายทูมูอามาซานาเอกอัครราชทูตมองโกเลียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่